เอามาช่องพาปุยเหมืองใครกินนี่กูแกสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอปปอจะเดินทางไปที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแอปปอนะคะก็อยากไปสถานที่ที่หนึ่งค่ะ ก็คือเราจะต้องขึ้นดอยไปนะแอปปออยากไปนานมากแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปเลยครั้งนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้ไปนะคะ ก็ขอไปซะหน่อยค่ะ ที่ตรงนี้นะคะก็คือไร่ชาลุงเดชนั่นเองค่ะ ช่วงที่ไปนะคะ ก็เป็นฤดูฝนค่ะ ฤดูนี้พอดีเลยนะคะ ฝนตกสองข้างทางก็คือเขียวขจีสวยงามมากๆเลย ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ลงมาเช็คอินซะหน่อยค่ะสะพายตะกร้านะคะ คือพร้อมเก็บชามากเลย ไร่ชาลุงเดชนะคะ เราก็ต้องเก็บชาค่ะ ถ้าไม่ได้เก็บชาเนี่ยแสดงว่ามาไม่ถึงนะคะ นี่ก็ขอเดินลงมาตอกแตกตอกแตกเลย โอ้โห ทุกคนพอลงไปถึงนะคะป๊าดบรรยากาศนั้นดีมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วแบบสดชื่นฮิวใจสุดๆไปเลยค่ะ ดังนั้นเราจะยืนถ่ายสวยๆแบบนี้ไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องเก็บชาค่ะ ลากเพื่อนมาของแอปปอมาเก็บชาเป็นเพื่อนด้วยนะคะแอปปอนั้นกระซิบบอกเพื่อนค่ะว่าเก็บให้หมดเลยนะ เอาทั้งภูเขาเลยให้หมดลูกเลยเพื่อนก็ว่าป๊าดเกินไปเปล่าแล้วก็ไอ้ละเล่นละเล่นนี้ค่ะ ได้มาแล้วสองสามใบก็เพียงพอแล้วนะคะ เพื่อนมาบอกให้ปอลองกินชาสักหน่อยปอว่าบ้าเหรอใครจะไปกินได้นี่สุดท้ายก็กินเฮ้เก็บชาได้ไม่ทันไรนะคะ ฝนก็ตกลงมาแฮมแล้วค่ะขอวิ่งไปนะคะ วิ่งแบบวิ่งสวยๆค่ะบัจใจละกาฟังฟังฟังเข้าไปด้านในกันเถอะค่ะด้านในนะคะปอก็ถ่ายบรรยากาศตอนฝนพรำให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ถึงแม้จะเห็นฝนเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็เห็นวิวได้แบบโอ้ยสดชื่นมาก อันนี้พูดได้คำเดียวเลย บรรยากาศแบบนี้นะคะเหมาะการร้องเพลงวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจไอลอยไปบัดใจละสองสาวนานทีได้มาเที่ยวนะคะ ตั้งแต่เรียนจบปะเก็บชาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอขึ้นไปด้านบนละค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ให้เรานั่งชิลๆดื่มด่ำกับบรรยากาศนะคะ ข้างบนนะคะก็จะมีรูปภาพคนดังคนที่เคยมาเที่ยวที่นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ก็ขอดื่มด่ำกับบรรยากาศนะคะ วันนี้ก็สั่งชาเขียวชาใจเหมือนเดิมนะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศสักหน่อย ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ที่แอปปอพาทุกคนมาเที่ยวบรรยากาศฮิวใจไหมคะแอปปอหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการได้เห็นวิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบาย